นะคะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆ และท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งกล่าวในวันนี้นะคะ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่เรานะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 57 ต้องเรียนบางท่านอาจจะยังไม่เคยมาจังหวัดปราจีนบุรีเรานะครับก็เรียนว่าจังหวัดปราจีนบุรีเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับพืชผลทางการเกษตรเนี่ยมีค่อนข้างมากทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็จะทราบ นะครับว่า บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี
น้องสื่อมวลชน ที่รักทุกท่านนะครับ ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ช่วยเหลือ นะครับเพื่อหนุนให้กับพี่น้อง ชาวสวนพูด
ถ่ายภาพนิ่งนะไม่ใช่
เรียกว่าครอบคลุมทุกประเด็นนะครับ
วิดีโอ
ในเรื่องของที่เกี่ยวกับการจัดงานวันเกษตรนะครับแต่ผมก็
ต้องลงทุน เนี่ย 61,000
ในฐานะที่เป็นเกษตรจังหวัดปราจีนบุรีที่สุดในพื้นที่การเกษตรเนี่ย
เมื่อกี้ถ่ายภาพนิ่งไว้บ้างอ่ะ
ก็คือพื้นที่ทำนา
หมู่อ่ะ
เรามีความเป็นเกษตรเนี่ยหลากหลายมากในเขตจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับ ซึ่งผิดกับจังหวัดในแถบอื่นๆของภูมิประเทศของประเทศไทยนะครับ เรามีความหลากหลาย ซึ่งก็
แต่นี่มันต้องแบบกล้องวิดีโอนะ
สอดรับกับเรื่องของ การทำการเกษตรแบบผสมกันหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ เราไม่มีความเสี่ยงในด้านใดด้านหนึ่ง นาข้าว
เดี๋ยวตอนท่านผู้ว่ากล่าวสรุปอ่ะถ่ายให้หน่อยนะ
เราก็มีถึง 400,000 กว่าไร่ นะครับแล้วนี่ขนาดไม่รวมนาปรังซึ่งมีอยู่ตั้ง แสนกว่าไร่ซึ่งเรามีระบบชลประทานที่
ซูมแต่ภาพยาว มันเก็บได้เหรอ
กว้างขวางพอสมควรนะครับ แล้วเรามีพื้นที่ถัดจากพวกนาพวกนี้ก็เป็นพื้นที่ทำไร่นะครับ ซึ่งก็จะมีพวกมันสำปะหลัง
ยังไม่เสร็จอีกนะ
มีข้าวโพดพวกนี้เป็นพื้นที่เป็นหลักประมาณว่า100,000
ฮะ
ถึง 200,000 ไร่นะครับ รวมกัน ในพื้นที่พืชไร่หลากหลายชนิดเนี่ยนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นเรายังมีไม้ยืนต้นเศรษฐกิจนะครับ อย่างเช่นพวก ภาคใต้ภาคตะวันออกถึงภาคอื่นเขามียางพาราเราก็มียางพาราด้วยนะครับ เรามีปาล์มน้ำมัน เนี่ยเรียกว่าพืช ยืนต้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นนะครับตามที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวถึงคำขวัญของปราจีนเมื่อกี้ว่าศรีมหาโพธิ์คู่บ้านไผ่ตรงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่องนะครับเขตเมืองทวารวดีเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือไผ่ตรงหวานคู่เมืองนะครับ เรามีพื้นที่คนรู้จักปราจีนเนี่ยนะครับ เรื่องไผ่ตรงเนี่ยมากพอสมควรนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วถึงวันนี้เราก็ยังมีพื้นที่การปลูกไผ่ตรงอยู่นะครับถึงประมาณเกือบ 20,000 ไร่อยู่นะครับ แล้วก็ สำคัญที่ผมจะพูดหรือว่าเกี่ยวข้องกับงานในวันนี้ก็คือเรื่องของพื้นที่การปลูกผลไม้หรือไม้ผลนะครับ เรามีทั้งเรื่องของ ทุเรียนนะครับซึ่งถือว่าเป็น ราชาแห่งผลไม้นะครับเรามีมังคุดเรามีลำไยมีเงาะมี ลองกองนะครับส้มโอ นะครับผมอาจจะไม่ได้พูดถึงตัวเลขรายละเอียดนะครับเพื่อประหยัดเวลาให้กับสื่อมวลชนซึ่งเรามีเอกสารรายละเอียดอยู่แล้วนะครับ แต่อยากจะนำเรียนว่าวันนี้ที่ปราจีนบุรีของเราเนี่ยเราขึ้นชื่อของผลไม้จริงๆนะครับวันนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เนี่ยทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยเป็นทุเรียน GI นะครับหรือว่าเป็นทุเรียนที่เรียกว่ามีข้อบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับก็คือทุเรียนปราจีน สองเรามีส้มโอซึ่งมีชื่อเสียงมากทั้งที่อำเภอศรีมโหสถซึ่งแหล่งปลูกก็ตั้งอยู่บนซากปรักหักพังของเมืองเก่าก็คือเมืองศรีมโหสถหรือว่าอาณาจักรของทวารวดีนะครับเราได้ GI ส้มโอมาแล้วนะครับเป็นข้อบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เช่นกันแล้วก็ต่อไปผมก็เชื่อแน่เหลือเกินว่า พืชผลทางด้านการเกษตรหรือผลไม้อีกหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นมังคุดซึ่งมีเสียงสะท้อนในทางบวกมาว่ามังคุดปราจีนเนี่ยแม้ว่าผิวไม่สวยแต่ว่า รสชาติจะดีมากๆอย่างนี้ครับดังนั้นพวกผมเองซึ่งอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์จังหวัดหรือเกษตรจังหวัดหรือหลายส่วนโดยเฉพาะการนำของท่านผู้ว่าเนี่ยเราก็จะผลักดันให้เป็นผลไม้ GI ในอนาคตอีกเช่นเดียวกันอย่างกระท้อนเนี่ยคนรู้จักปราจีนส่วนหนึ่งก็คือกระท้อนลูกโตๆนะครับกระท้อนอีล่ากระท้อนปุยฝ้ายอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเอาละครับผมตัดยอดไปตัดบทไปตรงเรื่องของสถานการณ์นะครับด้วยเวลาที่เรามีการแถลงข่าวกันจำกัดนะครับเราก็อยากจะบอกว่าทำไมเราถึงจัดงานวันเกษตรกันในช่วงนี้นะครับก็คือ30 พฤษภาถึง 11 มิถุนายนเนี่ยก็เหตุผลเพราะว่าปีนี้นะครับตามที่ท่านทราบกันดีไม่ว่าจะเป็นหนาวไม่ว่าจะเป็นร้อนอากาศมันแปรปรวนนะครับหรือว่าจะเรียกว่าสวิงหรือ อะไรก็ตามแต่นะครับอันนี้เป็นทราบกันดี การเกษตรนะครับพอมีปัญหาตรงนี้ปั๊บเนี่ย ไม่มีความ สถิตในเรื่องของ ภูมิอากาศนะครับดังนั้นปีนี้ผลไม้ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งออกประมาณ 60% ของผลผลิตทั้งหมดที่เคยออกมาแต่ก่อนหน้านี้ก็ออกไปแล้วช่วงหนึ่งนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็น ทุเรียนไม่ว่าจะเป็นมังคุดหรืออะไรต่างๆก็ช่วงที่จัดงานออกมากที่สุดนะครับโดยสรุปก็คือว่าเรามีการจัดงานนะครับเพื่อส่งเสริมพี่น้องชาวสวนและก็ส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดปราจีนนายกก็จะได้นายกอบจนะครับจะได้บอกกล่าวเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามีกิจกรรม
ที่ว่าเราจะนำพระใหญ่ของเราที่เขาอิโต้ให้เป็นที่สักการะพี่น้องประชาชนซึ่งทางสำนักพุทธยอมรับแล้วว่าให้จังหวัดปราจีนบุรีเราเป็นจังหวัดที่สามารถจะมีคนมารองรับว่ามาเที่ยวที่นี่ได้ เป็นเมืองพุทธที่นะ หรือทางห้วยสมง ทางปราจีนบุรีเป็นจังหวัดท่องเที่ยวก็ได้ แล้วผมก็รองรับผมอยู่เดี๋ยวไปดูสวนไดโนเสาร์ ดูอะไรผมแล้วก็ต่อไปคนจะมาถ่ายรูปเซลฟี่เยอะแยะแล้วปราจีนบุรีจังหวัดท่องเที่ยวครับ แล้วเราจะไม่ทิ้งปราจีนบุรีตราบที่ผมยังมีชีวิตอยู่ผมเพิ่งจะ85 ปีนะครับยังอยู่อีกตั้งสัก101 ปีแล้วถ้าปราจีนบุรีอยู่ได้ก่อนที่จะจากไป นะครับคุยกับคุณบรรทัดแล้วว่า ในปีนี้ต่อไปเนี่ยผมจะดึง นักธุรกิจต่างชาติคนจีนมาที่เขามีความรู้ด้านนี้เขาก็คิดว่า จะมีไอ้คนกลางเนี่ยจะมาทำของเรามาหากินของเราโดยมาซื้อตัดหน้าพวกเราที่เราจะทำเองแหละแต่วันนี้ผมกับคุณพนัสเริ่มคิดกันเราจะทำเองเรามีส่วนกลาง หาความรู้จากเขา ครับกำลังจะคิดกันว่าเราจะทำโรงงานอะไรของเรามาแล้วก็หาความรู้จากเขาแล้วก็ส่งออก
หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมนิกรธัญรักษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดปราจีนบุรี ผมเพิ่งมาอยู่ปราจีนไม่ถึงปีนะครับ ตามคำขวัญปราจีนบุรีมาก็บอกว่าสีมาโพคู่บ้านไผ่ตรงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเรื่อง เขตเมืองทวารวดี ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรดีๆเยอะแยะนะฮะแต่ที่ได้มาเห็นท่านผู้ว่านำเรียนไปหมดแล้วล่ะว่ามีไผ่ตรงหวานผมเห็นขามตอนเด็กตอนทำข่าวอยู่เนี่ย จะมีผลไม้ใหญ่ๆลูกใหญ่ๆนะก็มีงานนี้นะ ถามท่านนายกบอกว่าเขามีมาหลายปีแล้วเป็นงานโบราณ ก็จะโชว์ผลไม้ลูกใหญ่ๆ นะแล้วก็ มีหน่อไม้ใหญ่ๆแล้วเห็นภาพออกไปนะยังไม่เห็นของจริงไงปีนี้ผมเห็นของจริงในงานนะวันที่30พฤษภาคมถึงวันที่11มิถุนายนที่บริเวณหน้าอบจ.ปราจีนบุรีนะฮะ ผมเองนะที่ทำหน้าที่สื่อสารข้อมูลต่างๆจากกองทัพจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย ไปยังพี่น้องเครือข่ายสื่อมวลชนแล้วก็เครือข่ายสื่ออื่นๆนะครับที่มีอยู่ในพื้นที่แล้วก็ในต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับก็จะ ทำหน้าที่สื่อสารงานวันเกษตรปีนี้ให้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ก็จะมีคนสอบถามมาล่วงหน้าว่างานวันเกษตรปราจีนจัดเมื่อไหร่นะ ตอนต้นเดือนก็ทราบจากท่านเกษตรก็ไลน์มาผมก็โพสต์ในเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย ได้ประมาณ1 สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะ มีคนเข้าถึงแล้วประมาณ 30,000 กว่าคนนะครับดูเมื่อวานดูวันที่ประชุมนะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นประมาณ300คอมเมนต์นะ ในเพจของสำนักงานเนี่ย จะมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ บวกลบนิดหน่อยก็เป็นฐานข้อมูลที่นำเรียนสื่อมวลชนว่าหากท่านติดตามข้อมูลข่าวสารใดๆแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังฝังในเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปราจีนบุรียังอยู่
ไม้จังหวัดปราจีนบุรีนะคะได้ค่ะมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีคุณภาพผลผลิตของปราจีนบุรีได้เป็นอย่างดีค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะได้ร่วมบันทึกภาพกับท่านผู้ว่า
ตระกูลทุเรียนเลยก็ว่าได้นะครับปราจีนบุรีเราริเริ่มที่จะจัดงานวันเกษตรเนี่ยมาเป็นเวลาเกือบครึ่งค่อนทศวรรษนะครับคือตั้งแต่ปี 2507 ตอนนี้นับดูแล้วก็ตั้งเกือบ60เกือบจะ60 ปีมาแล้วเราจัดครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 57 ว่างเว้นไปอยู่ 2-3 ปีด้วยกันก็สืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิดนะครับตอนนี้ก็โควิดก็เบาลงนะครับคนก็เรียกร้องอยากจะให้มีการรื้อฟื้นมีการกลับนำเอาพืชผลทางการเกษตรมันขึ้นมาเนี่ยโชว์มาแสดงขึ้นมา คณะกรรมการก็ตกลงกันว่าเอาในช่วงที่มีผลิตผลออกมาอยู่มากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งของทุเรียนเนี่ยนะครับแล้วก็พืชผลอื่นๆมังคุดเงาะก็จะออกมาพร้อมๆกันนะครับเป็นบางส่วนเราก็เลยมีการประชุมหารือร่วมกันแล้วก็จัดกันงานกัน
จังหวัดปราจีนบุรีแล้วนะฮะก็จะจัดงาน
ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะทางคุณลุงมนัสพั่วจึงนะคะประธานชมรม
วันเกษตร งานเกษตรปราจีนบุรีแล้ว ครั้งที่
ชาวสวนผลไม้จังหวัดปราจีนบุรีและท่านเกษตรจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
57 ครั้งที่ 57นะฮะ
ก็ อาจจะได้มานั่งพูดคุยนะคะ
เลยขึ้นศตวรรษมาแล้ว
แล้วก็ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้สอบถามข้อมูล
เราจัดทุกปีมีเว้นวรรคเฉพาะตอน
รวมถึงเรามีของที่ระลึกนะคะจัดไว้ให้บริการสำหรับ
มีโควิด แล้วก็จัดขึ้นมาใหม่แล้วก็ปราจีนบุรีเรา
พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
จัดงานครั้งนี้รับรองว่ายิ่งใหญ่ครับ ทุเรียนเรา สุดท้ายแล้วที่อื่นหมดแล้วเหลือปราจีนบุรีแล้วเราอร่อยกันทุกที่เดี๋ยวพี่น้องทั่วประเทศมาชิมทุเรียนของเราเลยนะครับ ในงานวันเกษตรเนี่ยเรามีทุเรียนรสหวาน มันแล้วก็ เนื้อก็นุ่มนะครับ หวานกรอบด้วยนะครับแล้วก็จะมีกระท้อนที่หวานอร่อย มังคุด ที่ผิวไม่สวยแต่ข้างในอร่อยมากนะครับทุเรียนก็มีชื่อเสียง แล้วก็ ส้มโอก็ มีมาตรฐานที่ทางการรับรอง ผลไม้เราเยอะครับหน่อไม้ก็อร่อยรสชาติอร่อยนะฮะ ทุกอย่างเรางานนี้มีทั้ง มีประกวด งามธิดา กำแรงธิดาเกษตร มีนักร้องที่มีหลากหลายมาประกวดได้ครับมีรางวัลมากมาย ในงานก็มี เต็นท์ที่ดี ฝนตกไม่เปียกร้อนก็ไม่ร้อนนะครับท่านเชิญมาซื้อ ชมสินค้าโดยตรงกับเจ้าของสวนได้ครับมาเชิญพี่น้องมาเที่ยวปราจีนบุรีครับรับรองว่าอร่อยแน่นอน แล้วก็ที่ไหนก็อร่อยสู้ปราจีนบุรีไม่ได้ขอบคุณครับขอให้ทุกคนมาเที่ยวนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสำหรับผลผลิตในปีนี้ฮะ ก็จะน้อยไปประมาณสัก 10% จากของทุกปีนะฮะเนื่องจากสภาพอากาศนะที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด และปัญหาหลักๆจริงๆก็สุดท้ายก็คือแหล่งน้ำที่จะมาผลิตทุเรียนนะครับบางที่ขาดแคลนมากเลย นะครับแต่ว่า เราก็ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีนะเราใช้น้ำจากหลายส่วน หลายด้านขึ้นมานะสุดท้ายก็ใช้น้ำจากแม่น้ำปราจีนบุรีขึ้นมานะครับ มาเลี้ยงแปลงใหญ่มาเลี้ยงให้พี่น้องเกษตรกร นะครับ ได้ใช้รดน้ำในไม้ผลต่างๆนะครับสำหรับในงานวันเกษตรปราจีนบุรีซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 11 มิถุนายน ปี 2566 นะครับ ครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ 57 นะครับสำหรับ การจำหน่ายผลผลิต นะครับ ในงานเราก็ทางชมรมเกษตรกรชาวสวนปราจีนบุรีเนี่ย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอำเภอเมืองเนี่ยเราได้ให้กรรมการชมรม นะครับ แต่ละตำบลเนี่ยไปคัดสรรพี่น้องเกษตรกรที่จะเข้าร่วมจำหน่ายผลผลิตในงาน นะครับ ก็ได้คัดสรรมาเราได้จำนวนล็อก ที่จะจำหน่ายในงานวันเกษตรเนี่ย100 ล็อกด้วยกัน นะครับ ซึ่งเป็นไม้ผลทั้งนั้น นะครับ และอีกส่วน100 ล็อกเนี่ยเราก็จะจำหน่ายในเรื่องของกิ่งพันธุ์ไม้ผลต่างๆ ที่ เกษตรกรปราจีนบุรีผลิตขึ้นมานะครับฉะนั้นเราคิดว่า เรามีพอรองรับนะฮะในส่วนของกิ่งพันธุ์เนี่ยเรามีพอรองรับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรทั่วไปที่จะนำไปปลูกในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยครับ
แล้วเตรียมของไปจำนวน ปริมาณประมาณมากพอไหม
ก็เรื่องของจำนวนที่จะนำไปจำหน่ายเนี่ยก็แล้วแต่ตำบลเขาจะคัดสรรออกไป นะครับ ส่วนหนึ่งก็จำหน่ายในท้องถิ่นด้วย ในงานด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
คิดว่าจะพอไหมคะ
ก็ต้องดูก่อนว่าปีนี้นะครับ นักท่องเที่ยวจะมามากขนาดไหน นะครับ ถ้ามามากคิดว่าพอนะครับ คิดว่าพอว่าทุเรียนรุ่นสองเนี่ยจะเริ่มทยอยตัดลงไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นไปนะครับ ต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป
จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวยังไงคะ
ก็เชิญชวนนะฮะเพราะว่าทุเรียนปราจีนหรือผลไม้ปราจีนเนี่ยปีนี้ มีรสชาติที่อร่อยมากนะครับ เนื่องจาก เราประสบกับปัญหา ความแห้งแล้ง แต่เราก็ประคองตัวไปได้ฉะนั้นความแห้งแล้งเนี่ยเป็นตัวกำหนดในเรื่องของคุณภาพนะจะได้ผลไม้ที่เนื้อแห้งมีรสหวานแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ขอชื่อพี่และตำแหน่งค่ะ
ครับผมนายมนัส พัวจินนะครับตำแหน่งประธานชมรมเกษตรกรชาวสวนจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ก็จัดโปรโมชั่นนะคะฟู้ดฟินนะคะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวสาย กินทุเรียนนะคะ เป็นสายที่ชื่นชอบทุเรียน lover นะคะ ให้เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดปราจีนแล้วก็มารับส่วนลดนะคะในการที่มาช็อปในสวนนะคะตามที่เรากำหนดไว้ทั้งหมด 10สวนนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็การจัดงานแถลงข่าวการจัดงานวันเกษตรปราจีนบุรีปี 2566 ครั้งที่ 57 นะคะ
ตั้งแต่ขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไปจะได้รับคูปอง จาก SMS นะคะ 100 บาทค่ะ
ซึ่งจะจัดงาน
เพียงที่นักท่องเที่ยวเนี่ยโชว์บัตรเท่านั้นเองนะคะที่ไม่ใช่
วันเกษตรปราจีนบุรีตั้งแต่ 30 พฤษภาคมถึง 11 มิถุนายนนะคะรวมระยะเวลา 13 วันนะคะที่บริเวณ
คนจังหวัดปราจีนบุรีก็จะได้รับสิทธิ์นั้นแล้วนะคะ รวม ทั้งสิ้นเนี่ยทั้งหมด
ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นะคะ
500 สิทธิ์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาถึงวันที่ 31 กรกฎานี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นช่วงของเปิดฤดูฝนนะคะ ที่ ในส่วนของปราจีนบุรีจะมีความเขียวขจีและรอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นะคะ ในการที่จะท่านจะเดินทางไปขึ้นเขาใหญ่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้ำตกนะคะก็กำลังจะสวยงามนะคะ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงของจังหวัดปราจีนด้วยค่ะ ก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาชมงานเกษตรแล้วก็มารับโปรฟินฟู้ดฟินของเราค่ะ
ท่านชื่อและตำแหน่งค่ะ
บอกชื่อก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรขอชื่อตำแหน่ง
โอเคเอาได้ค่ะ ค่ะ วันดีเผื่อนอุดมค่ะ ผู้อำนวยการททท.สำนักงานนครนายกนะคะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนัก